こんにちは。私の名前はジュリーです。今日はエルサの本を読みます。 สบายดี ข้อยชื่อจูลี มื้อนี้เฮาข้อยจะมาอ่านนิทานเอลซ่าสู่ฟัง アンナとエルサは子供の頃、お父さんから魔法の森の話を聞きました。 ตอนยังน้อย เอลซ่ากับแอนนา ได้ฟังเรื่องราวของพ่อในอดีตว่า 森にはノサルドラという人たちが自然の精霊と共に暮らしています。 ทุกคนอยู่ในเมืองโดซาริโดรามีแต่คนมีความสุข เพราะว่ามีพวกพลังและเทพปกปักรักษา お前のおじいさんのルナード国王は平和の印にダムを作ったんだ。 ปู่ของพวกเจ้าได้เป็นเจ้าชายลือนาโด แล้วก็ได้สร้างกำแพงหนึ่งเพื่อให้บ่มีไผเข้าได้ 突然戦いが起こしたんだ。 แล้วอยู่ดีๆก็มีสงครามขึ้นมา 私は誰に助けられてアレンデルに戻り แล้วข้อยก็บ่มีไผช่วยข้อยอยู่ในสถานะนั้นเลย ข้อยก็เลยกลับมาคืนอาเรนเดล 追われて出ることも入ることもできなくなってしまいました。 แล้วพอกลับคืนไปก็เข้าไปในเมืองนั้นบ่ได้ แล้วก็ออกมาในเมืองนั้นบ่ได้ お父さんとお母さんは船の事故で亡くなりました。 แล้วตอนที่พ่อแม่ได้ออกไปเมืองเก่า พ่อแม่ได้หายสูญเสียไปในเรือลำนั้น เอลซาはアレンデルの女王になりなってアンナやオラフと幸せに暮らします。 แล้วเอลซ่าก็ได้เป็นเจ้าหญิงอยู่เมืองนี้ แล้วอยู่ร่วมกับแอนนาโอลาฟอย่างมีความสุข ある晩、エルサは不思議な歌声を聞きました。 แล้วเอลซ่าก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดในคืนนั้น เอลซาが声に応えると氷の結結晶が降り注ぎました。 แล้ว อันเอลซ่าก็ได้แปลคำนั้นออกมาเป็นคำเว้าคำเว้าเป็นเพลง 北で誰かが私を呼んでいる。 เอลซ่าก็ได้เว้ามาว่า กำลังมีไผเว้าหาข้อยอยู่บ่หรือว่ามีไผเอิ้นข้อยอยู่บ่ เอลซาにはその声が自分の魔法の力の秘密を知っているように思いました。 แล้วเอลซ่าก็ได้แปลคำนั้นแล้วใช้พลังตัวเองให้มันเป็นภาพเพื่อเข้าใจง่ายขึ้นไปกว่านี้ แล้วแก้ไขปริศนาที่อยู่หั้นจนสำเร็จ ตอนที่หนึ่งก็เบิดแต่เท่านี้ ありがとうございます ขอบใจหลายๆ มื้อนี้เรามาต่อตอนที่สอง エルサは歌声の元へ旅立ちます。 แล้วเอลซ่าก็ได้อันนั้น อ่านมันเป็นคำคำออกมา アンナとオラフ、クリストフとスベンも一緒です。 อานนากับโอลาฟกับคริสโตเฟอร์กับโตซเบนหันก็ได้ไปนำคือกัน やがて巨大な氷の壁が見えました。 แล้วตอนเดินทางนั้นก็เห็นปราสาทเอลซ่าโตเก่าที่อยู่ในภาคภาคหนึ่ง お父さんに聞いた魔法の森です。 แล้วเขาเจ้าก็ได้ไปฮอดหม้องที่พ่อเคยเล่า เอิ่มอดีตของพ่อเคยให้ฟัง เอลซาはそっと氷の壁壁に手を触れました。 แล้วตอนเอลซ่าได้ไปฮอดหั้น เอลซ่าก็ได้เห็นกำแพงนั้นแล้วก็จับมัน するとどうでした？どうでしょう。誰も入れない。
ハスの森がまるでエルサを待っていたかのように。 ແລ້ວເອລຊາຈັບ ແຕ່ວ່າກໍຍັງບໍ່ມີໃຜເຂົ້າໄດ້ ແຕ່ມັນກໍເປັນອ້ອມມົງສີຟ້າໆອ່ອນໆ ແລ້ວມັນກໍເປີດໃຫ້ປະຕູເຂົ້າໄປຢ່າງງ່າຍດາຍ 豊かのように入り口を開けたのです。 ແລ້ວມັນກໍໄດ້ເປີດປາກຂອງມັນກວ້າງໆແລ້ວໃຫ້ເອລຊາເຂົ້າໄປ 霧の中には美しい森が広がっています。 ແລ້ວຕອນເອລຊາເຂົ້າໄປກໍໄດ້ເห็ນເມືອງທີ່ກວ້າງ ແລະມີດອກໂມມິຈິຫຼາຍ 突然、激しい風が吹き竜まきが起こりました。 ແລ້ວເອລຊາກໍໄດ້ໄປເຈີດ່ານທີ່ຕ້ອງມີລົມພາຍຸແຮງຜ່ານມາຢ່າງໜັກ 風の精霊の仕業です。 ນັ້ນຄືເທບແຫ່ງລົມຫຼືວ່າພະລັງແห่ງລົມ エルサが雪で竜巻を吹き放つと雪が氷の層になりました。 ແລ້ວເອລຊາກໍໄດ້ປິວໄປໃນລົມແລ້ວກໍເຂົ້າໄປໃນລົມຫັ້ນ ໃຈກາງຂອງລົມ ເອລຊາກໍໄດ້ແຍກລົມອອກມາເປັນສຽງ が氷の層になりました。それはノサルドラの象徴に助けられでした。 ແລ້ວພວກນີ້ກໍໄດ້ເຫັນຄົນຄົນໜຶ່ງ ແລ້ວຄົນຄົນນັ້ນກໍມາຊ່ວຍທັງສອງຄົນ ແຕ່ຢູ່ດີໆລາວກໍຫາຍຕົວໄປ ມີຊື່ວ່າ 昔の出来事をはおば演じてかけ形作ることができました。 ແລ້ວເອລຊາຫັ້ນກະບອກໃຫ້ຄົນນັ້ນອອກໄປແລ້ວ ແລ້ວເສກພະລັງນ້ຳແຂງຂອງຕົນອອກມາ ແລ້ວກໍແຍກແຍກອັນນີ້ເປັນແບບລົມໃຫ້ຄ່ອຍໆລົງ ແລ້ວກໍກາຍເປັນຮູບປັ້ນຂອງພໍ່ແມ່ຂອງລາວ これはお母様のຄືຢໍ แอนนาก็เว้าว่า อันนี้แม่นผ้าຄຸມຂອງແມ່ບໍ່ແມ່ນຫວາ โจโนซึกาพึโอมิเตไอไอโนนากะยูโตเอลซาโมอุนาซึกิตะ แล้วทั้งสองคนก็เบิ่งดีๆ ก็เห็นพ่อแม่กำลังจะกำลังจะถึกอุบัติเหตุที่ร้ายแรงอยู่ แล้วเอลซ่าได้ยินแอนนาอย่างนั้น เอลซ่าก็เสียใจอยู่หน่อยหนึ่ง ตอนที่สองก็เบิดส่ำนี้ ありがとうございました ขอบใจหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป。